อง
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะมาสรุปคำสรรพนาม ก่อนที่นักเรียนจะทำแบบทดสอบห้าข้อ นักเรียนเรียนจากหนังสือเรียนภาษาไทยเรียนจากคลิปที่คุณครู ให้นักเรียนดูแล้วก่อนที่นักเรียนจะทำข้อสอบเรามาสรุปก่อนว่าคำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม คำนามนักเรียนเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคำนามมีห้าชนิด คำที่แทนคำนามก็คือคำสรรพนาม อ่าเดี๋ยวนักเรียนลองมาศึกษา ว่าข้อหนึ่ง อ่าข้อหนึ่งเรากำลังจะไปที่ไหน เรากำลังจะไปที่ไหนคุณครูจะให้นักเรียนหาคำสรรพนาม นักเรียนต้องมีเทคนิคเราเรียนเรื่องคำนามไปแล้วนักเรียนลองดูว่าข้อหนึ่งเรามีคำนามไหม กำลังจะไปคนทำได้ไหม นักเรียนทำได้ไหมจะไปไปนู่นไปนี่นักเรียนทำได้ไหมได้ กำลังจะไปนักเรียนก็ตัดทิ้งออกไปเลยเพราะกำลังจะไปเนี่ยเป็นคำกริยา ไปเป็นคำกริยากำลังจะ เป็นคำกริยาช่วยมาช่วยทำให้คำว่าไปเนี่ยชัดเจนมากขึ้น คุณครูยังไม่กล่าวถึงว่าคำกริยามีกี่ชนิดเราจะมาหาคำสรรพนามก่อน นะนักเรียนตัดออกไปแล้วกำลังจะไปไม่ใช่ ก็จะเหลือคำว่าเรา กับคำว่าที่ไหน คำว่าเราเธอฉันท่านอาตมาผมดิฉันเดียน ใช่คำสรรพนามไหม ใช่ เราเป็นคำสรรพนามสรรพนามมีกี่ชนิด สรรพนามมีห้าชนิด เราเราแทนเวลาคุณครูพูดกับเพื่อน คุณครูเป็นคำนามไหมเป็นเพราะครูเป็น เป็นคนคนเป็นคำนามแล้วเวลาคุณครูพูดกับเพื่อนคุณครูก็บอกเราจะไปตลาด เราก็เป็นคำที่แทนแทนคุณครูคุณครูเป็นคำนามแล้วคำนามมีห้าชนิดนักเรียนว่าเราจะเป็นคำนามชนิดไหน เราเราก็ต้องเป็นบุรุษสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง แทนคนที่พูดเราฉันอาตมาผมดิฉันเห็นไหมนักเรียนรู้จักแล้วคำนามชนิดที่หนึ่งคือคำว่าเราเธออ่าเราลองดูที่ข้อไหนมีเรามีเธออีก ผม ผมแทนไหมแทนเด็กผู้ชายไหมแทนแล้วเด็กผู้ชายเป็นคำนามป่ะ เป็นเพราะฉะนั้นผมผมก็เป็นสรรพนามไหมเป็นเพราะสรรพนามคือคำแทนผมก็เป็นสรรพนามบุรุษที่ หนึ่ง อะไรอีกเรารู้จักแล้วว่าบุรุษที่หนึ่งสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือมีคำว่าอะไรบ้างเธอ เธอใช่ไหม ใช่ เธอเป็นบุรุษที่เท่าไหร่ สอง นี่กับเธออีก เธอเป็นคำสรรพนามไหม เป็นอีกบุรุษ เป็นบุรุษสรรพนามอ่ะเรามาหาเรามาดูตรงนี้กันก่อน อ่ะนักเรียนรู้จักแล้ว เรากลับมาที่ข้อหนึ่งอีกที่ไหน ที่ ที่ไหนแสดงว่าเป็นคำถามไหม เป็นเรากำลังเรากำลังจะไปที่ไหนที่ไหนก็คือทะเลคือน้ำตกทะเลน้ำตกใช่คำนามป่ะ ใช่ และคำที่มาแทนทะเล น้ำตกเป็นคำอะไร สรรพนามเพราะนั้นที่ไหนเนี่ยเป็นคำสรรพนามนะ เรากำลังจะไปที่ไหน ถามต้องการคำตอบไหม ต้องการคำตอบแสดงว่าเป็นคำถามเพราะนั้นคำว่าที่ไหนก็ต้องเป็นปิจฉา สรรพนามปิจฉาแปลว่า คำถามต้องการคำตอบเธอจะไปไหนไหนก็ต้องเป็นปิจฉา คุณแม่ชอบทานอะไร อะไรก็เป็นคำ สรรพนามชนิดที่ห้าคือปิจฉาสรรพนาม อ่ะคราวนี้นักเรียนมาดูข้อสอง ผลไม้ที่อร่อยมาจากสวนของเรา เราเรียนคำนามไปแล้ว เราก็ตัดคำนามออกไป นะนักเรียนก็จะได้ง่ายขึ้นแต่วันนี้คุณครูให้นักเรียนหาอะไร คุณครูให้นักเรียนหาคำสรรพนามถ้าข้อสอบอยากรู้อะไร ให้หาคำนั้นคำที่ไม่เกี่ยวข้องให้นักเรียนตัดออกไปเลยผลไม้ ผลไม้ใช่สรรพนามไหม ไม่ใช่ผลไม้เป็นคำนาม สวน สวนเป็นสถานที่ไหม เป็นถ้าเป็นสถานที่วัดแม่น้ำถนนต้องเป็นอะไรคำนามเราเรา เราเป็นสรรพนามไหม เราเธอฉันข้าพเจ้าเดียน กระผมหนู เราเป็นคำสรรพนามไหมเป็นแต่เป็นชนิดที่เท่าไหร่ ชนิดที่หนึ่งบุรุษสรรพนาม มา คนทำได้ไหม มาตลาดถ้าสิ่งที่คนทำได้นักเรียนทำได้ก็ต้องเป็นคำกริยา คำกริยาของของก็เราไม่ต้องไปสนใจเป็นบุพบทหรือสันธานเพราะฉะนั้นคำว่าที่เนี่ยคำว่าที่เนี่ยเป็นคำสรรพนาม ที่จะเชื่อมประโยคแสดงว่าข้อสองเนี่ยมันมีสองประโยคเชื่อมเชื่อมคือนำมาต่อกัน นำประโยคที่หนึ่งประโยคที่หนึ่งคืออะไร ผลไม้อร่อย ประโยคที่สองคืออะไร ผลไม้มาจากสวนของเราเราจะนำคำว่าผลไม้อร่อยคือประโยคที่หนึ่งประโยคที่สองคืออะไร ผลไม้มาจากสวนของเราโดยมีคำอะไรมาเชื่อม มาเชื่อมประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองประโยคที่หนึ่งคือผลไม้อร่อยประโยคที่สองคือผลไม้มาจากสวนของเราเพราะนั้นที่ก็เป็นคำสรรพนามคำสรรพนามมีกี่ชนิด ห้าชนิดและคำสรรพนามที่มีหน้าที่เชื่อมประโยคที่หนึ่งกับที่สองให้มารวมกันเป็นประโยครวมเป็นประโยคซ้อนก็คือ ปพันธสรรพนาม ปพันธสรรพนามคำว่าที่ อ่ะคราวนี้เราก็ยังมาหาคำสรรพนามในข้อสามเด็กๆใช่คำสรรพนามไหม เด็กๆเป็นคนนะคนทุกคนต้องเป็นอะไร เป็นคำนามวิ่งเป็นอะไร นักเรียนวิ่งได้ไหมล่ะ ได้สิ่งที่นักเรียนทำได้เรียกว่าคำกริยาอะไรที่นักเรียนทำได้อีกเด็กๆบ้างก็วิ่งบ้างก็เดิน อะไรเป็นคำกริยาอีก เดินนักเรียนก็ตัดทิ้งไป คราวนี้มันก็จะเหลือแค่ สรรพนามบุพบทสันธาน เด็กๆบ้างก็วิ่งบ้างก็เดินเนี่ยข้อนี้แสดงว่าเด็กเด็กเนี่ยทำทำทำอะไรไม่เหมือนกันเด็กกลุ่มหนึ่งทำอะไรวิ่งเด็กกลุ่มหนึ่งทำอะไรเดินแสดงว่ามันแยกฝ่ายให้เห็น ว่าเด็กกลุ่มนี้เดินเด็กกลุ่มนี้วิ่งเพราะนั้นคำว่าบ้างต่างบ้างกันอ่าไหนพูดสามครั้งต่างบ้างกัน หนึ่ง ต่างบ้างกันสอง ต่างบ้างกันสามต่างบ้างกันถ้านักเรียนเจอคำว่าต่างบ้างกันแสดงว่ามันเป็นคำสรรพนามที่แยกฝ่าย นักเรียนต่าง ถูห้องแสดงว่าอีกต่างช่วยกันแยกฝ่ายและต่างถูห้องต่างบ้างกันต่างบ้างกันก็เป็นคำสรรพนาม นะเป็นคำสรรพนามเป็นวิภาคสรรพนามอ่ะ นะคุณครูเขียนตกไปวิภาคสรรพนาม อ่ะต่อไปนักเรียนลองดูข้อห้านักเรียนทำแล้วข้อห้า ใครมากับเธอเธอเธอเป็นคำสรรพนามไหม เธอเราฉันท่านอ่ะพูดสามครั้ง เธอเราฉันท่านอาตมาเดียนอาหันข้าพเจ้า อาหันทำงานที่บ้านสาวโสด อะไรแทนแทนผู้หญิงคนนั้น อาหันเดียนดิฉันเป็นคำสรรพนามชนิดที่หนึ่งเรียกว่า บุรุษสรรพนาม มา มาเป็นคำอะไรคนทำได้ไหม ได้คนทำได้ก็เป็นคำกริยา ก็จะเหลือแค่สองคำเป็นคำถามไหม เป็นคำถามไหมเป็นว่าใครมากับฉันคำถามคำถามคืออะไรคำถามคำถาม ปริจฉา ปริจฉา ปิจฉา สรรพนาม อะไรเป็นคำถามอีก ที่ไหน อะไร ที่ใดอะไรที่นักเรียนถามทั้งหมดอะ ที่ใด ที่ไหน อะไร ใคร ใครมากับเธอเพราะนั้นคำสรรพนามคืออะไร ใครแล้วสรรพนามเรียกว่าอะไรปิจฉาสรรพนาม คราวนี้เรียนมาดูข้อหก ใครใครก็ชอบออกกำลังกายชอบออกกำลังกายออกกำลังกายใช่คำสรรพนามไหม ไม่ใช่ทำไมถึงไม่ใช่ นักเรียนทำได้สิ่งที่นักเรียนทำได้สิ่งที่คนทำได้สัตว์ทำได้สิ่งของทำได้เป็นคำกริยาชอบก็เป็นคำกริยา ก็จะเหลือแค่สองตัวคำว่าใครกับก็ ใครใครก็ชอบออกกำลังกาย แสดงว่าใครใครชี้ไหม ตาสีตาสาตามีตามาสมพิษสมโพธมาโนดนงรักภักดี ชี้ไหม ไม่ได้ชี้ว่าตาสีก็ชอบออกกำลังกายตาสาก็ชอบออกกำลังกายสมพิษสมโพธมาโนดนงรักภักดีก็ชอบออกกำลังกายเพราะนั้นใครใครเนี่ยเป็นคำสรรพนามที่ไม่ได้ชี้ไม่ชี้ ไม่ชี้ ทำไม่คือคำว่าอะถ้านักเรียนพบคำว่าอะ มนุษย์แปลว่าคนนักเรียนเพิ่มคำว่าอะไปหน้ามนุษย์สิจะกลายเป็นไม่ ไม่ไม่ใช่คนเป็นพูดผีปีศาจคำว่าธรรมธรรมคือสิ่งที่ดีไหมสิ่งที่ดี นะเป็นคนดีซื่อสัตย์จิตใจ โอบอ้อมอารีแต่พอนักเรียนเติมคำว่าอะเข้าไปอะมันแปลว่าไม่นี่อะธรรมก็คือคนไม่ดี เพราะฉะนั้นใครใครนี่ ชี้ไหม ไม่ถ้าไม่คือคำว่าอะไรไม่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  อะ นักเรียนเจอคำว่าอะปั๊บอะมันแปลว่าอะไร ไม่ ไม่ชี้เฉพาะ ใครใครก็ชอบออกกำลังกายใครใคร พ่อนักเรียน ชอบไหม ชอบแล้วพ่อพ่อเป็นคำนามไหมเป็นเพราะนั้นใครใครเนี่ยมันเป็นคำสรรพนามเพราะมาแทนพ่อ ถูกไหมแต่ใครใครเนี่ยเป็นคำสรรพนามชนิดไหนล่ะ ใครใครเป็นคำสรรพนามอนิยมสรรพนามมันไม่ได้ชี้ว่า ตาสีตาสาตามีตามาสมพิษสมโพธิมโนดงรักภักดีก็ชอบออกกำลังกาย อ่ะแต่เรามาดูสิดูสิ่งที่ตรงข้ามอันนี้คือไม่อ่ะแปลว่าไม่เพราะฉะนั้นนิยมสรรพนามหรือบางคนอาจจะอ่านว่านิยมสรรพนามนิยมสรรพนามมันก็ต้องชี้ มันต้องเป็นคำสรรพนามที่ชี้ลงไปเลยนี่นั่นโน่นนี้นั้น อ่ะนักเรียนลองอ่านสามคำสิ ตามคุณครู นี่ นี่วัด นั่น นั่นโรงเรียน โน่น โน่นคือวัดประตง ชี้เฉพาะไหมชี้เฉพาะว่าโน่นโน่นชี้ไปเลยว่าวัดประตงเพราะฉะนั้นโน่นเนี่ยก็ต้องเป็นโน่นแทนอะไร โน่นแทนวัดประตงแล้ววัดประตงเป็นคำนามป่ะเป็นนักเรียนสรุปได้ยัง ว่าคำสรรพนามมันแทนคำนามวัดประตงเป็นคำนามไหมเป็นแล้วในประโยคนี้อะไรแทนวัดประตง โน่นโน่นก็ต้องเป็นสรรพนามแล้วเป็นสรรพนามชนิดไหนอะเป็นสรรพนามนิยมสรรพนามอ่ะคุณครูก็ขอสรุปเป็น นะ ข้อข้อง่ายๆนักเรียนจำง่ายๆก่อนว่าคำสรรพนามคืออะไร คำสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามเราจะได้ไม่ต้องไปพูดคำนามซ้ำๆกัน จะเข้าใจระหว่างผู้พูดกับผู้ฟัง เราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นคำสรรพนามอ่ะนักเรียนก็ลองดูรู้ละ บุรุษที่หนึ่งเราเธอฉัน นะประพันธสรรพนามที่ว่าผู้ซึ่งอันอ่ะที่ว่าผู้ซึ่งอันจะเป็นสรรพนามเชื่อมประโยคเชื่อมคือประพันธ์ประพันธ์และสรรพนามต่างบ้างกันต่างบ้างกันแยกฝ่ายเป็นสรรพนามแยกฝ่ายวิภาคสรรพนามถ้าต้องการถามที่ไหนอะไรอย่างไรเมื่อใดที่ไหนเป็นอะไรเป็นสรรพนามชื่อว่าอะไร ปริชาสรรพนาม ปริชาสรรพนาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้ถามใครอะไรที่ไหนอย่างไร คราวนี้จะมาเหลือสิ่งที่ตรงข้าม นิยมสรรพนามกับอนิยมสรรพนาม โน่นวัด ชี้เฉพาะไหม ชี้ไหม ชี้ว่าโน่นวัด นั่นทะเล นี่นั่นโน่นโน้นนี้ เป็นคำสรรพนามที่ชี้เจาะจงลงไปเลยนะเป็นนิยมสรรพนาม แต่อะอะแปลว่าไม่อนิยมสรรพนามก็คือใครใครก็รัก แสดงว่าได้บ่งบอกไหมได้ชี้ไหมว่าใครคนนั้นคือใคร ใครใครก็เป็นอนิยมสรรพนาม นักเรียนก็คงจะเข้าใจเรื่องคำสรรพนามมากขึ้น ถ้านักเรียนไม่เข้าใจอ่านในหนังสือเรียนหรือดูในคลิปที่คุณครูให้ไปดูบ่อยๆ หรือจะเปิดวิดีโอของครูดูซ้ำไปซ้ำมาคู่กับหนังสือ นักเรียนก็จะทำแบบทดสอบได้ วันนี้คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่นั่งเป็นเพื่อนแล้วก็ช่วยสอนลูกหลานของท่านไปพร้อมกับคุณครู สวัสดีนักเรียนทุกคนคุณครูคิดถึงนักเรียนนะ เดี๋ยวหมดโควิดเมื่อไหร่ เราคงจะพบกัน แล้วก็สัปดาห์ต่อไปคุณครูก็จะหาสื่อมาประกอบให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น สวัสดีค่ะ